ถ้าคุณแน่คุณต้องไม่ทิ้ง
ตกลงนี่นะครับ พี่กับน้องช่วยกัน
ช่วยกันไปไหนก็ไม่รู้นะ <laughs> ช่วยกันค่ะช่วยกัน
นะก็ไม่เป็นไรเราโรงเรียนเดียวกันช่วยกันไปนะครับเลือกเพื่อนคนต่อไปดีกว่าครับ
สถาบัน เอ๋ยยังใช่ไหมคะ
ใช่นัดกับเอ๋ย
อ๋อโอเคน้องเอ๋ย
เอาเอ๋ยมาลูก
เมื่อกี้เห็นออกมาเต้นหรือว่าออกมาแล้ว
ยังออกแค่เต้นมาลูกมา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลูกเรื่องอะไรดี
ถนัดอะไรอะคะ หนูถนัดอะไรลูก
เอา วิทยาศาสตร์ป .3 ค่ะ
อ่า
โอ้โหวิทยาศาสตร์เลยเหรอโอ้โหไม่ธรรมดาครับ
<laughs>
วิทยาศาสตร์ป
ค่ะ
.3 ก่อนที่เห็นคำถามเนี่ยเดี๋ยวเรามีอุปกรณ์มาก่อน
โอเคค่ะ
เดี๋ยวดูอุปกรณ์ก่อนแล้วดูคำถามกันครับเห็นของแล้วทีนี้เราไปดูคำถามกัน
ค่ะ
ถ้านำลวดมาปักที่เทียนไขแล้วจุดเทียนจากนั้นนำไปใส่ลงในแก้วน้ำจะเกิดอะไรขึ้นกอไก่ เทียนไขจมลงในน้ำขอไข่เทียนไขลอยแต่ไฟดับคอควายเทียนไขลอยน้ำและติดไฟ
ถ้านำลวด แล้ว มาปักที่เทียน
ลวดเนี่ยก็มาปักที่ก้นเทียนไข
ค่ะ
นะครับแล้วก็จุด
นำลวดมาที่ก้นเทียนจุด ว่าไงคะเพื่อน
เพื่อนตอบแล้วอ้าวบอกแล้วกดด้วยกดด้วย เพื่อนตอบแล้วตอบไหม
เอาแล้วกันตอบแล้วกันค่ะ
เอามา ตอบว่า
คอควายค่ะ
คอควาย
เทียนไขลอย
เทียนไขลอยน้ำและติดไฟ
ค่ะ
ทำไมคิดว่าทั้งลอยแล้วก็ติดไฟล่ะครับ
บอกตรงๆว่ามั่ว
มั่ว
ใช่ค่ะแต่ว่า
อธิบายได้สั้นๆและได้ใจความ
<laughs> ก็ มันน่าจะไม่จมนะความคิดของพันนะคะ
ค่ะ
อาจจะไม่จมค่ะแล้วก็อาจจะลอยขึ้นมาไม่น่าจะดับ
ไม่น่าจะดับนะคะ
หรือเปล่า
อ้าวดูน้องเอ๋ยได้น้องเอ๋ยตอบอะไรลูก
คอควายค่ะ
คอควายเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
ทำไมน้องเอ๋ยคิดว่าติดไฟไฟยังติดอยู่ลูก
คาดว่า
คาดว่า
คาดว่าแต่คาดเหมือนกันนะ
เพื่อนๆนะเพื่อนๆตอบไงบ้างคอควาย2ขอไข่อีก2ออมสินกับนัทเดี๋ยวทดลองแล้วค่อยดูไหมว่าคือเป็นยังไง
ลุ้นดีกว่าได้ค่ะได้ค่ะ
อดีไหม มาดูกัน ครับที่เห็นนี่คือเทียนไข
ค่ะ
มีแล้วใส่ลวดมาแล้วที่ก้น นะครับ เด็กๆอยากมาดูไหมลูก
ยา
มายืนด้านนี้
มาทดลองมาทดลองมาทดลอง
มายืนด้านนี้ มาลูกเอ๋ยมาลูกมาดูนะลูกปั๊บนี่คิดว่าเทียนจะติดไฟไหมลูก
ติดค่ะ
เก่งมากลูก
แต่จะรู้ว่าจะจมหรือจะลอยนี่
เรามาดูกันว่าปล่อยลงไปแล้วเทียนจะดับ เทียนจะลอยเทียนจะจมจะดับจะลอยจะจมนะครับตอนนี้นิ้วจมไปแล้วแน่นอน ลอยแล้วติดไฟ เก่งมากเก่งมาก
เก่งมากเลย
ไปประจำที่ลูกไป อ้าวทีนี้ รอบนี้เหลือเพื่อนอีกหนึ่งคนใครครับนัดมาลูก
หนูมาเลย
พร้อมครับพร้อมครับ
ครับ นี่ดูกระฉับกระเฉงนะ ดูคล่องแคล่ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ประกาศเดี๋ยวลบให้ดูเลือกดีกว่าจะเล่นอะไรอ่ะ
หนูเอาไป
โลกของเราครับป.3 ครับโลกของเราป.3 เป๊ะเชื่อผมเถอะโลกของเราอะ
เหรออ้าวโอเค
โอ้เป๊ะ เป๊ะด้วย
โลกของเราป.3 10,000 บาทครับ ยอดเขาเอเวอเรสต์ซึ่งเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกอยู่ในประเทศใด อย่าบอกนะว่าประเทศไทยนะครับ
ประเทศอะไรอ่ะ ประเทศอะไรอ่ะ
ตอบแล้วใช่ไหมตบสิพี่ตบ กดหน่อยกดหน่อย โอ้โห ใช้ได้เลย
เพื่อนตอบแล้วเหรอคะ
เพื่อนตอบแล้ว
ถ้าไม่รู้ไม่ตอบได้ป่ะคะ
มีเชื่อเพื่อนยังมีเหลืออยู่จะใช้ไหม
เชื่อเพื่อนดีกว่า
เอาไหม กด
เชื่อเพื่อน
ว่าเชื่อเพื่อน คือเพื่อนตอบอะไรก็เชื่อไปเลย นะหลับหูหลับตาเลย
เชื่อไปเลยค่ะ
ดูเพื่อนอันนี้ก่อนตอบอะไรกันบ้าง เนปาลอันนั้นปานต้องรอลิงนะลูกอันนั้นปานขาวปานแดงแล้วแปนแดงแปนดำ เอ๋ยบอกว่าอินเดียฟ้าบอกว่า เอวาเรสหรือลูก
น้องฟ้านี่มาด้วยกันตลอด
มาด้วยกันตลอด
มาด้วยกันตลอดค่ะ
อ่ะนะครับมีเข้าเขาบ้างไหมในเนี้ย
เชื่อเพื่อน เนปาล
คิดว่าน่าเป็นเนปาลนะครับแล้วข้อนี้ครับเอเวอเรสต์เนี่ยอยู่ในประเทศเนปาล แต่สิ่งที่แนทตอบเนี่ย จะเป็นเนปาลหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
ดูสิ ว่าสิ่งที่เราเชื่อนัทน่ะนัทช่วยเราได้เปล่าดูที่นัทตอบว่า
มันเปล่าอ่ะ
เนปาล พอวันนี้ก็ไปครึ่งทางก่อนนะครับ
ค่ะ
ครั้งต่อไปเรามาดูกันอีกครึ่งหนึ่งสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณยูสลินและแอคทีเวียสวัสดีครับ
แม่พี่พั้นช์ทั้งสวยทั้งเก่งแถมยังร้องเพลงเพราะอีกด้วย งานนี้มีคนมายืนยันด้วยครับ
แล้วก็ตอนเย็นๆแล้วก็มาร้องเพลงคาราโอเกะด้วยกัน
และอะไรที่ทำให้ครูเป๊ะเป็นแบบนี้
โอ้อายเหมือนหัวเจงเก้
พี่พั้นช์จะตอบคำถามจากครูสมัยประถมได้หรือไม่ รุ่นน้องจะช่วยรุ่นพี่คว้าเงินล้านได้ไหมติดตามชมในถ้าคุณแน่อย่าแพ้เด็กประถมตอนหน้าครับ